ลุงคนนี้บังเอิญหลงเข้าไปในเมืองแปลกๆที่ภายในนั้นผู้คนต่างเป็นหุ่นกันหมดเพียงไม่นานเสียงไซเรนก็ดังกังวานไปทั่วเขามองออกไปยังหอคอยที่อยู่ไม่ไกลพอสังเกตดีๆก็พบว่านั่นมันคือระเบิดนิวเคลียร์จริงๆลุงผู้โชคดีคนนี้แกหลงเข้ามาในเขตทดสอบนิวเคลียร์และมันกำลังจะระเบิดในอีกสาม สอง หนึ่งแบบนี้ก็แทบจะไม่เหลือเวลาให้เผ่นแล้วมีทหารสามนายที่กำลังจะหนีเช่นกันแต่เพราะสัญญาณเตือนภัยที่ดังพวกทหารก็รีบขับรถออกไปแบบตัวใครตัวมันเพื่อเอาชีวิตรอดเขารีบวิ่งหาที่หลบภัยที่ใกล้ที่สุดซึ่งขณะนั้นเวลาก็บีบเข้ามาเรื่อยๆเขาหันไปเห็นตู้เย็นภายในบ้านก็เกิดไอเดียเขารีบเปิดมันออกและรื้อทุกสิ่งทุกอย่างข้างในและในเสี้ยววิเขาก็เข้าไปข้างในได้ทันพอดีจังหวะนั้นเองระเบิดก็เกิดขึ้นทันทีแรงระเบิดทำเอาหุ่นละลายหายไปกับตาจากนั้น shockwave ก็ตามมาติดๆทำลายบ้านทุกหลังในเมืองจนพินาศแม้แต่ทหารที่ขับรถหนีออกไปก็ยังไม่รอดจากแรงระเบิดตู้เย็นที่ลุงเขาหลบอยู่ก็กระเด็นขึ้นฟ้าไปไกลก่อนจะตกกระแทกพื้นและกลิ้งไปหลายตลบก่อนมันจะหยุดนิ่งและที่น่าเหลือเชื่อคือลุงไม่เป็นอะไรแม้แต่น้อยเป็นเพื่อนๆจะเข้าไปแอบในตู้เย็นกันไหม